I'm a fucking crazy shit.
โอ้ยครับก็ต้องขอสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับผมนายอาตี๋แปงกับเกม The Long Dark ใน part ที่ 2 แล้วนั่นเองนะครับก็กลับมาผจญภัยในโลกแห่งความหนาวเหน็บกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับตอนนี้ก็เป็นเวลากลางคืนนะครับ รู้สึกว่าของบ้านนี้เราจะ สำรวจครบหรือยังไม่แน่ใจนะครับ นี่อะไรเอ่ย โอ้ ห่อใบชาสมุนไพรนะครับ โอเคก็ไว้สามารถต้มชาได้นะครับ ขนมปังแครกเกอร์นะครับโอ้แต่กินแล้วจะหิวน้ำนะเพราะว่ากินขนมปังแล้วคอจะแห้งนั่นเอง โอ้แต่ก็ยังมีของกินนะครับโอเคตอนนี้ก็สำรวจไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะเช้านะครับตอนนี้ โอเคไม่น่ามีอะไรละ เดี๋ยวตอนนี้เราขอ ไปพักผ่อนดีไหมเนี่ยตอนนี้ อุ้ย เสื้อกั๊กยัดด้วยขนเป็ดมีน้ำหนักเบานะครับ โอเค เราควรจะนอนสินะ ตอนนี้กี่โมงแล้วล่ะ กดดูไงเอ่ย เอ๊ะดูสถานะก่อนนะครับ โอเคก็อ๋ออีก1ชั่วโมงความมืดจะหายไปนะครับ ไปเรานอนอีกสัก2ชั่วโมงแล้วกันนะครับ พักผ่อนสักหน่อย ตอนนี้สถานะเราก็หิวน้ำนิดนึงนะครับเริ่มรู้สึกปากแห้งเล็กน้อย อ่ะดื่มนะสักหน่อยแล้วกัน สดชื่นอย่างแรงนะครับ ไปออกข้างนอกครับไปออกกัน สวัสดีความหนาวเหน็บนะครับ โอ้ย เราต้องออกมาจนภัยกันต่อแล้วตอนนี้ เริ่มมาก็เนี่ยครับเราเจอบ้านนะครับแต่ว่าตอนนี้เราต้อง เริ่มออกเดินทางกันต่อนะครับ เสียงอะไรวะ รู้สึกตรงนั้นก็มีบ้านอีกหลังนะครับ เราขอไปสำรวจกันก่อน สักเล็กน้อยนะครับ ยังไงเราอยู่ในบ้านนี่ก็ปลอดภัยกว่าแน่นอนเฮ้ยนั่นมันซากกวางนี่หว่า เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ เรามีพวกอะไรมาตัดเนื้อไหมเนี่ย ไม่แน่ใจครับต้องลองไปดูใกล้ๆก่อน โอเคเลยแหละมีเนื้อกวางให้ฟรีนะครับ มา ดูซิ เอาเฮ้ยกดไม่ได้เหรอ อ๋อต้องคลิกเอาลืม <laughs> โอ้ต้องใช้เรื่อยๆประมาณ15นาทีนะครับ ไป เอาเนื้อสักหน่อย โอ้รู้สึกความหนาวเหน็บเริ่มลด อ๋อได้เนื้อมานิดนึง 1.5 กิโล เข้าบ้านแล้วตอนนี้ ไม่อยากจะอยู่นานนะครับ อยู่นานแล้วหนาวไข่ <laughs> โอเคเข้าบ้านกันเลย โอ้นี่ก็เป็นบ้านเล็กๆนะครับ เล็กจริงๆด้วย ไม่ค่อยมีอะไร เสื้อกันหนาวขนแกะเหรอ
I could use this.
โอ้คงต้องใช้มันสักวันน่ะ เรามาดูเสื้อผ้ากันหน่อยสิ ปึ๊บปึ๊บ ของเราตอนนี้ดีสุดนะครับ ถ้าเสื้ออันนี้จะกันลมมากกว่านะ โอเคเราเอาความอบอุ่นไว้ก่อนดีกว่าตอนนี้ ถุงเท้าก็ดีสุดแล้วล่ะ อ่ะ ตอนนี้ก็ สำรวจบ้านสักเล็กน้อยนะครับ ไม่มีอะไร แหม มีไม้ให้เราไหม ไม่น่ามีนะ อ๋อสามารถ เอาเศษเหล็กจากตะเกียงได้ด้วยเฮ้ยมีชั้น2ด้วยเหรอ เฮ้ยหนังสือพิมพ์ เก็บสิครับหนังสือพิมพ์รู้สึกว่าเราสามารถเอามา แยกส่วนได้นะครับ มา แยกส่วนครับ โอเคแยกส่วนแล้วเราจะ สามารถเอาไปจุดไฟได้เยอะยิ่งขึ้นนะครับ โอเคได้มาตั้งหลายอัน ลุกก่อน มีของกินง่ายๆไหมตอนนี้ เตาอบ มีใครจะทิ้งของกินไว้ในเตาอบไหมไม่มีครับผม ในเกะนี้ล่ะ ลิ้นชักครับ ไม่มีครับ โอเคตอนนี้เราต้องหา ที่จุด วิโอ้โห สวัสดีครับ ใครแม่งมานอนตายตรงนี้วะเนี่ย ตึกขึ้นมาไม่โคตรสยอง โอ้โหไม่มีของเลยเว้ย ทำไมพี่เขามานอนตายตรงนี้แล้วนี่ อันนี้เราก็หาคำตอบไม่ได้นะครับ สงสัยนี่จะเป็น รูปครอบครัวของเขานะครับ เฮ้ยในนี้มีอะไรเปล่า มีอะไรเปล่าวะ ไม่มีเหรอ กะว่าจะเอาไม้ไปจุดไฟนะครับหุยโอ้โห สุดยอดอะอุ่นดีแต่ไม่กันลม แหม่เฮ้ยจะจุดไฟอย่างเดียวเลยเรานี่ กางเกงนะครับช่วยให้ขาอุ่นโหไม่บอกก็รู้นะครับเนี่ย แหม่ ถุงเท้าอีกแล้ว แหม่มันช่วยอะไรบ้างวะ เฮ้ย ก็ดีกว่าเดิมนี่หว่า ใส่เลยอันนี้ทิ้งไปครับ เฮ้ยมันใส่ได้กี่ตัววะ อ๋อใส่ได้แค่ไม่กี่ตัว นี่ทิ้งไปแล้วกัน นี่ทิ้งไป โหนี่ดีว่ะ คือดีอ่ะ ใส่เลย <laughs> ออกข้างนอกนะครับ มา ตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลาที่เหมาะกับการเดินทางป่าวะ ก็ได้อยู่เนอะ เพราะว่ามันไม่มีอะไรเนี่ย เฮ้ยอีกาว่ะ เราตอนนี้ก็กำลังเผชิญกับ พายุสุริยะนะครับทำให้ทั้งโลกนี่กลายเป็น มีแต่ความหนาวเหน็บนะครับ นั่นแหละครับก็เลยทำให้เรา ลำบากกันเลยทีเดียว ทุกคนตอนนี้ก็ปรับตัวไม่ทันนะครับ ก็เลยตายห่ากันไปหมด <laughs> เหลือแต่เราเนี่ยแหละ ที่ยังรอดอยู่ได้นะครับตอนนี้เดินมายังไม่เห็นอะไรเลยครับ เห็นแต่หมอกอ่ะจะว่าไปหมอกมันหนามากนะครับ คือน่ากลัว โหดูฝั่งนู้นเนี่ยครับ นี่กูอยู่ Silent Hill ปะเนี่ย <laughs> เฮ้ย โอ้โหมองไม่เห็นอะไรเลยอะ โอ้ยิบหาย โอ้หนามากครับ ตายห่าแล้วหมอกเริ่มหนามาก โอ้ตายแล้ว แล้วตอนนี้ก็ไม่รู้เลยนะว่ากี่โมงพระอาทิตย์จะตกนะครับ เราก็ได้แต่เดินตามถนนไป โอ้เราก็เริ่มเดินทางมาไกลพอสมควรนะครับ เฮ้ยรถ เฮ้ยจะนั่งยองทำไมล่ะ <laughs> โอเคเราเข้าไปแวะพักในรถก่อนนะครับ เราควรไปนอนในรถสักงีบไหม ปึ๊บ โอเค หมวกไหมพรมข้างหน้ารู้สึกมีของนะครับ โอ้ อันนี้มันเป็นสำหรับ อุปกรณ์ซ่อมปืนไรเฟิลนะครับ ไปนั่งหน้ารถหน่อยสิ แคคเกอร์กล่องไม้ขีด มา ตอนนี้ก็เริ่มหนาวพอสมควรนะครับ แต่เริ่มเหนื่อยอ่ะ งั้นเรานอนสักงีบดีไหม โอ้ยเราเริ่มเหนื่อยครับดูจากเสียง กดไงนอนวะ กดไม่เป็น ตายแล้ว ตายแล้วนอนไม่เป็นด้วย โอ้ย ตอนนี้เราเจอที่สถานที่ใหม่แล้วครับ โอ้แล้วมันเป็นที่ไหนเนี่ย โอ้ เสียงแปลกๆว่ะ เราออกจากถนนหลักนะครับเฮ้ย อ๋อ โหแล้วมาสู่อะไรเนี่ย เมืองเก่าเหรอ โอ้ เฮ้ยไปนอนไหนเนี่ย ชีวิตกรูนี่ แย่ละ เฮ้ยไม่มีบ้านเลยเหรอ ดูเหมือนตรงนี้จะเป็นถ้ำถล่มนะครับ แปลกตาดีว่ะ เริ่มง่วงแล้วด้วยเนี่ย โอ้ ตรงนี้แปลกๆว่ะดูดิถนนก็แบบ เอาเหมือนท่อนไม้มากันเลยครับ เยี่ยมจริง ตอนนี้หาบ้านครับหาบ้านด่วน มันต้องมีบ้านแถวนี้แหละ นั่นแหละเฮ้ยนั่นถ้ำเหรอ เฮ้ยอย่างนี้เราเข้าไปพักได้ดิ ดีๆเก็บไม้ก่อน โอ้ยไปพักในถ้ำดีไหมแล้วก็จุด อะไรวะจุดไอ้นี่นะครับ โอ้โห ไปจุดกองไฟในถ้ำกันดีกว่านะครับโอเคเข้าถ้ำก่อนครับ โอ้โห มันสุดยอดอะนี่อะไร โอ้โหขนอีกาด้วยนะ เฮ้ย เยสเค
Starting to weigh me down.
หนักจนแทบสุด ผมมีกระเป๋าด้วยครับ ใครมันมาทิ้งกระเป๋าตรงนี้ โห มีหนังสือล่าสัตว์อะไรด้วยนะ มา ตอนนี้เราเริ่มหนาวแล้วไม่ไหวแล้วเราต้องก่อกองไฟแล้ว ก่อกองไฟกดอะไรวะ โอเค อ่ะนี่แหละ เชื้อเพลิงต้องใส่แล้วล่ะ เพราะว่าตอนนี้เรายังก่อกองไฟไม่ค่อยเก่งนะครับไป จุดเลยครับ เรียบร้อย โอเคเราเผานี่แล้วกัน ปึ๊บ เอาเดอยู่ได้นานอะ ปึ๊บ4 ชั่วโมงครับ โอ้โห เกือบไม่รอดอะต้องนอนแล้วตอนนี้ ถุงนอนครับ มา วางมันใกล้ๆกองไฟนี่แหละ นอน นอนประมาณสัก3 ชั่วโมงแล้วกัน โอ้โห เรียบร้อย โอ้โหสถานะดีมากเลยแต่ความง่วงยังไอ้นี่อยู่นะ แล้วก็หิวเริ่มหิวน้ำหิวน้ำก็กินน้ำก่อนเลย นี่แหละ โอ้สดชื่นมากน้ำ4 ลิตร กินไปครึ่งลิตร โอเคจากนั้นก็เรากิน ไอ้นี่แล้วกัน ทำให้กระหายน้ำนะครับ <laughs> แล้วเดี๋ยวเรากินน้ำเพิ่ม โอเค เอาละตอนนี้ก็แถวนี้จะมีไม้ให้เราเก็บอีกไหม ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราลองใส่กิ่งไม้ดูนะ นี่แหละใส่เข้าไป เอ้ยกดผิด โอ้โหกดผิดครับ ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ได้อีกประมาณชั่วโมงหนึ่ง ชั่วโมงครึ่ง แล้วจะถือไม้ไว้ทำไมวาง โอ้โหมีไรเอ้ย โอเคทิ้งไว้ก่อนนะ แล้วนอนอีกสักชั่วโมงหนึ่ง โอ้ความเหนื่อยก็ได้พอสมควรครับ เดี๋ยวเก็บก่อน ปึ๊บ อันนี้อุ่นพอละไป เราต้องจากบ้านนาละ <laughs> โอเค ไว้เดี๋ยวเราต้องเก็บไอ้นี่นะครับเก็บพวกกิ่งไม้เยอะๆเลย มันใช้ก่อกองไฟดีจริงๆโอ้โห เจอลมว่ะเดี๋ยวเฮ้ยหมาป่านี่ว่ะ เฮ้ย เดี๋ยว ไม่หมาป่าอยู่นี่วะ ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว แย่แล้วว่ะ เราต้องเอานี้นะครับ มาดิมึง เดี๋ยวเราต้องไล่หมาป่านะครับ อะไร อะไร เฮ้ย ไป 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 เอ้ย โอ้ย ไอ้บาย โอ้โห ไอ้จังไร กูเจ็บหมดแล้วเนี่ย โอ้โห ตื่นเต้นเลย เนี่ย
If I don't rest soon, I'm gonna faint.
เอ้า โอ้โห เหนื่อยเลยว่ะ ชิบหาย เอาอีกแล้ว หมาอีกแล้วว่ะ เดี๋ยวครับ หมาป่าอีกแล้วครับ หรือว่าถ้ำเมื่อกี้เป็นถ้ำหมาป่าวะ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว ไอ้เหี้ยเฮ้ย เอาตายเลยเหรอ สมหน้า เจอกิ่งไม้เราไปนะครับ เฮ้ยเฮ้ย อย่านะมึง กูสู้นะ อุ้ยกระต่ายแม่งน่าสงสารว่ะ อ๋อ ติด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  โอ้โห โอ้โห มันโล่งไปเปล่าวะ ทางนี้ ต้องสู้แล้วว่ะ ต้องสู้แล้ว เดี๋ยวนะ ใช้ ยาล้างแผลก่อนนะครับ เอ้ย ต้องใช้อะไรวะ ใช้นี่ก่อน เอ้ย ไม่ใช่ โอ้โห ยังใช้อะไรไม่ได้เลย
I could just lay down.
ขอนอนตรงนี้สักงีบได้ไหม
Have a little sleep right here.
โอ้โห เราโคตรง่วงนะครับ ดูมันดิครับ มันแม่งโคตรเดินตามอ่ะ เฮ้ย รู้สึกมันจะไม่ตามเลยนะ เฮ้ย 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 อะไรวะ อุ้ย ชิบหาย น้ำแข็ง อุ้ย อุ้ย ตาย เอ้ย หมาอีก โอ้โห ไป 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 เดี๋ยวตาย โอ้ย โอ้แล้วตรงนี้น้ำแข็งแตก เดี๋ยว โอ้โห โอ้โห ใครจะไปรู้วะ แม่ ไปไม่ได้ก็ไม่บอก ชิบหายละ <laughs> ต้องรักษาแผล อ๋อ กดอย่างนี้ได้เหรอ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง โอ้โห แม่งไม่เคยกด ตายแล้ว อันนั้นก็ใช้ยาเนี่ยแหละ
Wait. I'm so cold.
แล้วก็ ตอนนี้เริ่มหนาวนะครับ ตรงมือต้องกินละ จุดนี้ต้องใช้อันนี้ โอ้โห ยาวเลย เอาไงดีวะ
I think this might be the end.
เฮ้ย เฮ้ย อย่าอย่างนี้ มันถึงเวลาของมึงอะไรไม่ใช่ยัง อุ๊ยอุ๊ย ผ้าแล้วว่ะ ผ้าแล้วล่ะ ผ้ามัวแล้วเดี๋ยวพึ่ง เดี๋ยวนะ จุดพลุก่อน โอ้โห เฮ้ยนั่นบ้านเปล่าวะ เฮ้ยบ้าน นั่นคือบ้านใช่ไหม โอ้ บ้าน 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 บ้านของฉัน บ้าน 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 แล้วพบกันใหม่ ตอนหน้า <laughs> อะไรวะ โอ้ย รอดได้ประมาณ1วัน3ชั่วโมง43นาทีนะครับ นี่ก็เป็นการเล่นครั้งแรกนะครับ โอ้โห บอกเลยว่าโดนหมากัด ใครจะไปรู้ว่ามันสู้ยังไง อาวุธก็ไม่มีเลยนะ โอเค ก็สำหรับใน part นี้นะก็คงต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ค่อยมาเริ่มต้นกันใหม่ครั้งหน้าแล้วกันนะครับ สำหรับตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ ขอโทษที่ทำให้ทุกคนผิดหวังนะครับผม โอเค ไม่เป็นไร ยังไงก็เดี๋ยวขอแก้ตัวครั้งหน้านะครับ สำหรับตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไงเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม บ๊ายบาย